สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็มีงานไต้หวันมานำเสนอนะครับ อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ จะบอกวิธีการสมัครงานยังไง เอกสารเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ จะบอกในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่โครงการที่เปิดรับสมัครตอนนี้นะครับ โครงการก่อสร้างสนามบินกองทัพอากาศ อยู่ในค่ายกองทัพอากาศเขตไทหนานภาคใต้ของไต้หวันนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เปิดรับสมัครก็จะมีดังนี้นะครับ 1. ช่างไม้ 30 คน 2. ช่างเหล็ก 30 คน เดี๋ยวมาฟังเสียง confirm จากผู้จัดการนะครับ ว่าบินกันตอนไหน
สวัสดีครับปัญญา ช่วยประกาศหาคนด่วนๆนะครับ
หากใครพร้อมเดินทางก็วิธีการสมัครงานอย่างนี้นะครับ ทักมาที่ Facebook ของ panyatansai นะครับ เดี๋ยวปัญญาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์แล้วก็ตรงเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปแล้วก็คลิกลิงก์เข้ามาเลยเป็น Facebook ของปัญญาเอง เราแจ้งว่าพร้อมบินนะครับ งานก่อสร้างโครงการกองทัพอากาศนะครับ ปัญญาจะได้ทราบว่าคุณพร้อมบินแน่นอนนะครับ เอกสารที่ต้องใช้มีดังนี้ 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาบัตรประชาชน 3. ใบคัดเลือกทหาร ใบสด8สด9สด43 ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ พร้อมเดินทางก็สามารถ inbox มาสอบถามที่ Facebook ของปัญญาได้นะครับ ก็คือพิมพ์มาเลยว่าพร้อมบินนะครับ และคำถามที่ถามเยอะนะครับ ครั้งที่ 2 ก็คือ งานมี OT ทุกวันหรือเปล่าคำตอบก็คือปัญญาไม่ทราบนะครับ ว่ามี OT ทุกวันหรือไม่ เพราะว่า หน้างานมันคนละหน้างานกับปัญญานะครับ แต่จะบอกได้ว่าทุกๆที่อ่ะมันไม่มีทางที่จะได้โอทุกเดือนหรอกนะครับ ไม่มีทางมีโอทุกวัน มันก็จะมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่นะครับ ปัญญาจะพูดตามความจริงเท่านั้นนะครับ ยังไงปัญญาฝากกดติดตาม YouTube TikTok และ Facebook ของปัญญาทุกช่องทางด้วยนะครับ ปัญญามีงานก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับ งานนี้ที่ประชาสัมพันธ์วันนี้ก็คือรับเฉพาะเพศชายนะครับ คนที่มีประสบการณ์เป็นช่างเหล็ก และช่างไม้นะครับ ก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ ต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีประวัติอาชญากรรมเนี่ยเราจะเดินทางมาทำงานที่ไต้หวันไม่ได้นะครับ ต้องไปคัดแยกประวัติอะไรก่อน ตอนนี้เป็นงานด่วนขอคนที่ยังไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับสำหรับวันนี้ปัญญาก็ไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆครบทุกข้อแล้วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง panyatansai ด้วยนะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆชมคลิปให้จบนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าคำถามที่ปัญญาพบเนี่ยมันเป็นคำถามที่เหมือนกันนะครับ เป็นคำถามที่คล้ายกันมาก แล้วก็มาเป็น 40-50 คำตอบ 40-50 แชทอย่างเงี้ย ปัญญาเลือกตอบไม่หมดจริง ๆ ดังนั้นปัญญาก็เลือกที่จะทำคลิป ให้ทุกคนเข้าใจและให้ทุกคนดูคลิปให้จบนะครับ จะได้เข้าใจแล้วก็วิธีการสมัครงานยังไง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ